พร้อมนะไปนะคะฝั่งนี้ครับ ถามเลยค่ะ บิวกิ้นครับสำหรับสำหรับรางวัล <laughs> ใจเย็นๆสำหรับสำหรับรางวัล
สำวัด สำวัด
สำหรับรางวัลล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
Phenomenon of the Year รางวัลของภาพยนตร์หลานมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ก็ดีใจครับดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหลานม่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเราอยากจะทำอะไรที่ที่มันที่ที่มันเป็นวิธีการแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าในวันนั้นเราเรา มันไม่เหมือนมันไม่มันมันไม่มีบรรทัดฐานให้เรามาเทียบว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันจะคนจะเปิดรับมันมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอในวันที่หนังมันฉายออกมาแล้วมันมันเกิดประสบความสำเร็จไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากๆอะไรเงี้ยจนถึงจนถึงมันมันเดินทางมาจนถึงวันนี้จนได้รางวัล Phenomenon of the Year ผมว่ามันเป็นมันเป็นการเดินทางที่แบบโอ้โหเหนือความคาดหมายของทุกๆคนทีมงานทุกๆคนแล้วก็คนคนดูด้วยนะผมว่าคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจกับกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับ
รางวัลนี้มันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่ในไทยเนาะมันก็คือในจีนก็แบบได้รับผลตอบรับอย่างดี ก็คือรายได้ตอนนี้ก็เกือบจะถึงสองพันแล้วหรือเปล่าสองพันล้าน
ครับใช่ประมาณพันปลายๆครับใช่
ใช่ครับ สำหรับปรากฏการณ์นี้คิดว่าอะไรที่มันโดนใจสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ผมผมว่าผมว่าจริงๆสำหรับสำหรับอ่าประเทศที่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันสิ่งที่มันเข้าไปถึงความรู้สึกของเขาเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นใจความของหนังจริงๆอะไรเงี้ยหัวใจหรือว่าอ่าเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เรื่องของเวลาเรื่องของการให้ความสำคัญกับกับกับคนที่เรารักอะไรเงี้ยผมผมว่าหัวใจเหล่านี้มันมันมันความความความพิเศษของมันคือมันสามารถก้าวข้ามกำแพงวัฒนธรรมรวมถึงกำแพงภาษาที่ที่ที่มันทำให้คนเข้าไปถึงสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเป็นเรื่องของครอบครัวที่เข้าถึงง่ายด้วย
ก็เข้าถึงง่ายไหมผมผมว่ามันก็มันเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมในทางใดทางหนึ่งมั้งครับเพราะหมายถึงว่าเราเราเราอาจจะมีประสบการณ์ครอบครัวอะไรที่ไม่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่าในในภาพยนตร์มันก็มันก็ได้ได้นำเสนอในหลายๆแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีหลายๆมุมที่ที่มันค่อนข้าง universal แล้วก็อาจจะไปทัชคนในในในมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับสำหรับรางวัลนี้หายเหนื่อยไหม
ก็จริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ฉายได้วันแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเห็น feedback อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ย
นอกจากภาพยนตร์จะเป็นปรากฏการณ์แล้วล่าสุดเลยก็คือไวรัลไวรัลที่แบบตกใจพลุ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกยังไงเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกใจวันนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
ครับ คือมันเป็นสัญชาตญาณครับสัญชาตญาณครับคือถ้าถ้าเราเจอแบบคืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือเขารับรางวัลกันมาเป็นสิบคนไม่มีใครแบบมียิงพอผมขึ้นไปถึงเขาก็ผมกำลังพูดอยู่เขาก็ยิงขึ้นมาให้อะไรเงี้ยเป็นตัวโดรนนะแจ็กพอตแตก
เป็นตัวโดน ก็คือเป็นตำนานมาตลอดตั้งแต่บิวกิ้นเขย่าหมา
ครับ
บิวกิ้นเดินสะดุดล่าสุดก็คือบิวกิ้นตกใจพลุ
อาครับ ครับ เหรอครับ <chuckles> อ๋อ
ใช่
ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมที่เราจะจะเห็น
เฮ้ย ผมไม่ได้คิดเลยนะว่า ว่าอะไรมันจะมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
มันแชร์ไปเยอะมากเลยนะลูก
ใช่ จริง ๆ ก็แต่ละอันผมก็ เขย่าหมานี่ผมก็ชอบแบบเหมือนกับว่ากล่อมมันเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสะดุดนี่ก็ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจนะ มันก็เป็น เป็นแบบพื้นที่มันแบบไม่เรียบ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอ้อันนี้มันก็เป็น เป็นจังหวะแบบที่ ที่ไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับตัวเองก็ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดครับ ไม่ได้คิด
แต่ดันดังเฉย
ใช่ <chuckles>
เอาล่าสุดนะคะที่บอกว่าอันนี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนต่อ
ใช่ครับ
ใกล้แล้วไหมที่จะไป
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
แล้วก็แล้วผลงานหลังจากนี้ที่จะหายไปเนี่ยจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตาม
ก็จริงๆ จริงๆ มี มี มีหนังเรื่องหนึ่งที่ ที่ทำกับ ร่วมทุนกับทาง ทาง จี ดี เอช ครับ อันนี้ อันนี้ถ่าย ถ่ายจบไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะ on ในช่วงปีหน้า อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ระหว่างทางคิดว่า คิดว่าน่าจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆ เพลงที่สต็อกไว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ ได้ทำเพลงเพิ่ม หรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่ม ก็คิดว่าจะ คงจะทำอยู่เรื่อยๆครับ ใช่
ก็คือแฟนคลับจะยังเห็นตลอดไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นครับใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้แฟนคลับได้หายได้คิดถึงเลยใช่ไหมคะ
ก็ตัวอาจจะไม่อยู่ แต่ก็พยายามจะ พยายามจะ keep connect ตลอดครับ พยายามจะแบบ อ่า ไม่อยู่เฉยๆ พยายามจะแบบทำ ทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็จะคือวันเกิดเราแล้วใช่ไหมทุกๆปีมันจะมีแบบอีเวนต์นู่นนี่นั่นปีนี้อยู่ที่ไทยไหมคะ
ครับ ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยจะมีจัดอะไรหรือเปล่ามีแผนอะไรไหม
ก็จริงๆมี จริงๆใจก็คิด คิดไว้แล้ว แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆ ค่อยๆบอกมาดีกว่า เดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น
แล้วปีนี้เที่ยงคืนจะมีคนใกล้ตัวไป happy birthday ได้ไหม
อันนี้ต้องถาม ต้องถามเขานะ เพราะว่า เพราะว่าเขา เขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะ ถ้า ถ้าเขาจะมาผมก็ เวลคัมอยู่แล้ว
ได้แต่เขาก็บอกว่าแค่ปากซอยนะ
เออแค่ปากซอยนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าแค่ปากซอยนะ
อันนี้ต้องไปถามเขาดูว่าเขา เขาจะมาไหม ถ้าเขามาก็ยินดีครับ
มี budget มีอะไรสนับสนุนสำหรับปากซอย
แต่ เออ
โอ้โฮเขารวยกว่าผมตั้งเยอะพี่
ของเขาไหม
ออกรถคันละ ยี่สิบสามสิบ ล้าน
เราเป็นอะไรนะมดงานเหรอ
ผมเนี่ยทำงานหาเช้ากินค่ำครับ
แล้วเราจะแวบกลับมาหรือเปล่า
ก็ถ้า ถ้า ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาบ้าง กลับมาบ้างครับ กลับมาบ้าง
เออให้บิวกิ้นฝากผลงานที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะก็คือภาพยนตร์
อ่ะครับ ก็ มี มีภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกับทาง จี ดี เอช นะครับผม เป็น เป็น เอ่อ ชื่อว่า Red Project นะครับ จริงๆมันก็เป็น เป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีแค่หนังอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่า อ่า ในตัว ในตัวเฟสแรก เรา เราก็เพิ่งจะแถลงไปว่าเรามีหนัง แต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีก ก็ยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามเพลงที่ ที่ ที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ย ช่วงนี้ผมก็กำลัง กำลังทำ อ่า อัลบั้มอยู่ด้วยครับผม
สำหรับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแฟนๆคิดถึงเรามีอะไรจะฝากให้เขาไหมคะ
ก็ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ connect กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งอยู่เรื่อยๆครับเพราะพยายามจะไม่หายไปก็พยายามจะแบบทำงานพยายามจะทำอะไรไปเรื่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เรียบร้อย